ดินมาเร็ว ดินมาเร็ว มาต้อนรับปะป๊าปูอย่างยิ่งใหญ่แล้ว โอ้โห ดิน ดินปะป๊าปูยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะดินดินมาเร็ว
เข้าบ้านแล้ว
ดินดินมาเร็ว
กลับบ้านได้เข้าบ้านแล้ว
ดินดินเอาปีนลงมาเร็วปีนลงมาเร็ว ไปต้อนรับปะป๊าปูอย่างยิ่งใหญ่ โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
ป๊าป๊าดีใจแล้ว
กลับบ้านดีใจแล้วแล้วดินดีใจไหมครับ
ดีใจ แต่ว่า
ดีใจ
ตรงหนวดยาวแล้ว
ไม่เจอกันแป๊บเดียวหนวดยาว
หนวดยาวแล้วอืม
หนวดยาวเลยเหรอลูก ฮะ
อืม
มีที่กวนหนวดอยู่ที่ข้างล่างนะ
อืม โอเค เดี๋ยวแบบเดี๋ยวมาจะค่อยโกนนะ
เออแล้วดินจุ๊บป๊าป๊ายังเนี่ย
โอเค
โอ้โหดีใจ
อืม
ดีใจ
นี่อยู่ตรงนี้
ด้วยกันด้วยกันด้วย
อ๋อค่ะ
ไม่เคยเห็นดู
อืม
กดโกนหนวดต้องโกนหนวดดินบอกว่า ให้พ่อโกนหนวดก่อน
นี่อยู่
อืม
แม่เคยเห็นตรงนี้ดู
อ่ะแล้วดินไม่ได้เจอป๊าป๊าหลายวันมีอะไรอยากจะบอกป๊าป๊าไหมคะ
อืม บอกว่าอะไรครับ
อ่ะบอกว่าอะไรคะ
บอกว่าจะให้กวนหนวดแล้วก็แล้วก็มาด้วยนะมัน
ฮะ
บอกว่าโกนหนวดแล้วค่อยมาใหม่เหรอเหรอ
ทำไมนะ โกนหนวดแล้วทำอะไรแล้วมาเล่นกับดิน
โกนหนวดแล้วค่อยมาใหม่
แต่ว่าอยู่ในบ้าน
นะเหรอ โอ้โห
อ๋อ ให้โกนหนวดในบ้านแล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่ อ๋อ
แล้วก็มันแล้วก็มันเล่นกับมีน
โอเค
อ๋อ แล้วดินอยากเล่นอะไรที่สุดอะอยากเล่นอะไรกับป๊าที่สุด
อยากเล่นของเล่นนะ
อ๋อ
แล้วเล่น
เล่นสาดด้วย
เล่นซ่อนศาสตร์
ต้นสาดด้วยแล้วเล่นน้ำกันไหม
เอาไหมเล่นน้ำกันไหมเล่นน้ำกับป๊าไหม
เล่นด้วยไหม เอาไหม
วันนี้ว่างไหมวันนี้ดินว่างไหมว่าง
เล่นอะไรก็ได้ครับดินอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยครับ
โอ้โหดีใจด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ
นะครับ ครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
อืมได้เข้าบ้านแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจอกันนะหนวดยาวแล้ว
ก็เจอกันอยู่ทุกวันนั่นแหละ
ไม่ได้เจอกันหนวดยาวแล้วแต่แต่ตุดตุดแต่แต่ตุดตุด。
อืม